ครับผมอยู่ผมไอ้ผมอยากจะช่อง YLG Channel แล้ววันนี้เรากลับมาเล่นกับ Henry the Stickmin นี่ผมอยู่ใน Stealing the Diamond หรือว่าต้องมาขโมยเพชรในคนนะเราไปกดเพย์เลย โอ้เราต้องปวดหัวกันเลย มา โอ้อันนี้เป็นน่าจะเป็นผู้ที่ครอบครองเพชรนะ หรือว่าพิพิธภัณฑ์นั่นเองนั่นเป็นเจ้าของนะครับคนนี้ โอ้โห Henry หิวเงินจัด Henry ไปแล้วจ้า Henry บอก Henry ไปขโมยเพชรแล้ว โอ้โห Henry มาแล้ว Henry อืม มีให้พังเข้าไปเลยกับค่อยๆย่องค่อยๆย่องเข้าไปแล้วกันแบบ เราต้องแบบแนบเนียนเข้าไว้ อืม อะไรวะเนี่ย Jumbo Hopper Anti Teleport Teleport ที่ทำให้ผมผิดหวังมารอบหนึ่ง ผมใช้อันนี้ pickaxe แล้วกัน ไปค่อยๆขุดค่อยๆขุดติดไอ้ creeper โอเค ผมโดน creeper ระเบิด เฮ้ย Henry ยังไม่ตาย เขาคุยกันอยู่ อะไรครับเขาคุยอะไรกันครับเนี่ย อืมเขาคุยกันอ๋อเรามีสามอันให้เลือก missile ไป bomb อ้าว ตาย เอามาเอามาเอามาเพนเพนเพนนะ โอ้โห อย่างตึง นี้เราปาเครื่องบินไป โอ้ ไปไหนดี อ่ะ ไปไหนดีวะ เอ้ย เราเรากดไม่ทันอ่ะ เราไปแกนเอสทิบิตดีกว่า เออ เออ ขอ ขอ ขอโทษครับ มาใหม่ เราจะไปแนวตรงบ้าง ไปฟูฟูโอ้โห แบบวิ่งแบบนารูโตะ อืม เปิดมา โอ้ เราเจอเพชรแล้วทุกคน เราจะไปขโมย โอ้แต่มีคนอยู่อ่ะ เราควรทำไงดี เอเลียน crowbar โปเกบอล นี่เอาไปเลยเกตบอล โปเกบอล ตึง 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 นี่ Night Guard ทีมแอนโจอี้ ส่งโจอี้มา ไปเลยอะไรวะเนี่ย โอ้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 วัดวัดวอดวอดอะไร error แล้วเหรอหนึ่งศูนย์ว้าว fail เฮ้ย งั้นเอา crowbar แล้วกัน แบบเอาแบบปกติดีกว่า เอาไปงัด เอาไปงัด โอ้โห มาใหม่ มันกินมัชรูมไหมวะ โอ้ กินแล้วตัวใหญ่ขึ้น โอ้โห ยิงยิงยิงเอาอ๋อ ยังไม่ เราตัวใหญ่ไง เราเลยไม่โดนยิง เราเลยไม่ตาย เราแข็งแกร่ง อะไรอ่ะ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว นี่มันไดโนเสาร์บินได้นี่ อ้าว เอาคิดว่าเพชรแตก อ่ะ เอาโดนยิง ชิบหายแล้ว โอ้โห อะไรครับเนี่ย อะไรอะ ที่ไหนเนี่ย โอ้ มีคนคอยสังเกตการณ์เหรอ หรือว่าผู้ควบคุม อืม เฮ้ย มีสี่อย่างให้เลือก เราจะเลือกนี้แล้วกัน นี่ กดไปเลย โอ้โห ชิปหายแล้วไง โอ้โห ตายหมด ว่าแล้ว เอาเป็นเปอร์เซ็นต์ศูนย์บ้างดีกว่า โอเคไป อะไรอะ หนึ่ง สาม สาม เจ็ด เย่ หารศูนย์ เออ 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 แบ็คโฮ เอาใหม่ อันนี้บ้าง นี่ Special Agent อะไรเนี่ย มีเวลาด้วย เวลารับทาง อ้าว ไม่ ระเบิด ตายหมด ไป อันนี้แหละ มันเหลืออันเดียวแล้วมันต้องรอดแล้วแหละ ตรงมาไว้ รอบนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห หุ่นยนต์ยักษ์ หุ่นยนต์ปีศาจ โอ้โห มันมาทำลายที่นี่ทิ้งว่ะ เฮนรี่หนีไป โอ้ย เพชร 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 แล้วก็มีทางออก ออกได้อะเฮนรี่นะ ตัวใหญ่เกินไป เฮนรี่ทำไงดีไป เฮนรี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮนรี่หนีมาได้ว่ะ แต่ว่าเฮนรี่ไม่ได้เพชร เฮนรี่ นายสามารถหนีมาได้นะก็พอแล้วเพื่อน เฮนรี่บอก เย่ ฉันสามารถหนีออกมาได้แล้วเหรอเนี่ย โอ้ เหนื่อยแล้ว อย่าบอกละ เฮ้ย เพชร เย่ อีพิกเวว่ะ เฮ้ย ตึงจัด งั้นเราไปอันนี้บ้างดีกว่าทุกคน อือหือ อันนี้เป็นล้ออะไรอะ ฮะ อย่าบอกว่า โอ้โห เฮ้ย ดูนั่นสิ ดูนั่นสิ โอ้ อย่างตึง อย่างตึงอะไรอะ จำไง อะ กดไม่ทัน เอาไหม คลิกเลย เตะหน้ามัน นี่ เป็นไง อ้าว มา มาใหม่ อันนี้เลย แรม โอ้โห อย่างตึง เฮ้ย มีคนบุกโลก มีผู้บุกโลก นี่ขับไปเลย ฮัลโหล ฮัลโหล มันมีคนบุกโลกมาแล้ว แล้วอันนั้นคืออะไรนะ ไปแล้ว เอ้ย Henry ตึงจัดอะไรอะอ่ะ ไป เอานี้ไปฟาดหน้าของมันเลย แบบหมุนติ้ว อ้าว เอาไหม เอาโล่กัน โล่ป้องกันกระสุนได้ นี่ เอ้ย ตึงตึงตึงจัด เอ้ย ตึงจริง นี่เรามาถึงแล้วแต่ว่ามี เออบาสเกตไป เอาแบบง่ายไป ไป มา เอาไหม โอเค เรารู้แล้วต้องเลือกอันนี้ อืม โอ้เราเอาเพชรไปด้วย ตึงจัด ตึงจัด โอ้ เรากำลังคุยกันอยู่นะครับ ข้างหลังไม่รู้สดด้วย แล้วก็มี Henry คือแอปเปิลมันคืออดัมแน่เลยเนี่ย เอ้ย Henry ไปแล้ว Henry บอกไปแล้วจ้า มีสองดาวขึ้นตรงนี้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ กดไม่ทัน เมื่อกี้มี อืม เอาเนี้ยกัน เชฟ อ่ะ อุ้ยเรารอดล่ะ เอ้ยแต่แต่เราได้เพชร มาใหม่ เราจะกดล็อกบ้าง ไป มันจะไล่ยิงเราแล้วอ่ะ ไปหิน ล็อกปาใส่หน้ามัน โอ้โห อย่างตึง เฮ้ยเอ้ย ไม่นะ โอ้โห ยังมีเฮลิคอปเตอร์อีก เฮลิคอปเตอร์ bubble bubble นี่ เออเฮ้ย อย่างตึง อย่างตึง เฮ้ย bubble เฮ้ย อย่างตึง เออเฮ้ย รอดว่ะ ตึงจัด อ้าว ชิบหายแล้ว สะพานขาดสองท่อน ทำไงดี diamond diamond แล้วกัน diamond แล้วกัน อ้าว เรียบร้อย Henry ตาย เฮ้ย Henry ยังรอดอยู่อ่ะ แต่ว่าเพชรหายโอ้ยเพชรยังอยู่อ่ะ เฮ้ย เอ เค ซี เราชนะว่ะ ต่อไปเอาเป็น sneak in ดีกว่า เราจะเราทำมันมีตั้งหก หกนะ เราจะลองเอาทำทีละอันกันดีกว่า อ่ะ อันแรกเลย เอาข้างล่างก่อน นี่ อันนี้เลย ไป อ้าวยิงเองไหมอ่ะ อ้าว ตัวเองไกลตัวเตออ๋อ เราจะ Ant-Man อ่ะ เวอร์แมน โดนหนอนกิน ไป Liquid Efficator อืม มันคือ อืม การทำให้ตัวเองเป็นของเหลว เราสามารถทะลุผ่านสิ่งต่างๆไปได้ อ๋อ แบบนี้นี่เอง ไป นะ นี่เรากลายเป็นน้ำแล้ว เรา teleporter แต่ผมรู้ว่ามันไม่ได้ เพราะว่าเรา tele มันก็ไม่ได้ เรียบร้อย หายตัว หนักตกตาย เฮ้ย รอดว่ะ เฮ้ย เราได้ teleporter ใช้ได้ทุกคน เพนนี่ที่คือ นี่ ทำให้มันหายตัว หายตัว หายตัว เออ หายตัวแอบเข้าไปแล้วทุกคน ทำไมมันนานจังวะ อ้าว Falcon Punch แล้วเอาไปต่อยหน้ามันน่ะ อ้าว Henry ผมในใจ Henry มาเลยอ่ะ อันนี้เพนนี่ ใช่ ใช้พลังของตัง ว้าว อุ้ย ไปได้ความรวดเร็ว เอาอันนี้กันแบบกระโดดลงไปเลย กระโดดไปเฉยๆเลย นี่ อ้าวตายรออะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ตายอ่ะ เอาเป็นอันนี้แล้วกัน ไป แล้วค่อยๆไป เย้ เฮ้ย เรามาได้แล้วว่ะ ใช้ hammer แล้วกัน ต้องใช้แบบธรรมดาบ้าง เดี๋ยวเลเซอร์เดี๋ยวมันตัดเพชรไปด้วย ไป อือหือ เรา เราถือไม่ไหวหรอก cannon ชีส cannon เลย เราต้องไปกับอุกกาบาต ไม่ใช่อุกกาบาต เราถัง เฮ้ย Henry อย่าเพิ่งเดี๋ยวมันเป่าหน้า Henry Henry อะไรอะนะมันคืออะไรน่ะ เอาใหม่ รอบนี้เอาอันนี้บ้าง ไป นี่ เฮ้ย รอดว่ะ เอ้ย รีบออกเลยเพื่อน เอ๊ะ แต่มีคนอยู่ว่ะ เดี๋ยวกัน snap neck คือยังไง เอา Henry งั้นเอาเป็น เอา diamond เลยไหม ปาใส่หัวมันอะ อี เออว่ะ ได้ผลว่ะ ตึงจัด โอ้โห เย่ อ๋อ ตอนนี้คือ ending เราได้ครบหมดแล้วนะ ซึ่งเราก็สำเร็จแล้วนะครับ โอเคผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยผม อย่าลืมกดดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม เดี๋ยวผมอาจจะมาทำต่อนะ โอเคผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม